ว้าวสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path นะ วันนี้เราจะมาเล่นเจ้าตัวแครอทแห่งเผ่ามิงนะ เป็นตัวมาใหม่นะครับ ประจำเดือนหนึ่งนะ ปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะมาดูกันดิวู้ มาว่ามาว่าพี่จะมาโชว์ตรึงโชว์ก๊อตให้ดูเลยนะ อันนี้เป็นภาคที่จะไปโฮเค้กแล้วนะจะไปเกาะโฮเค้กแล้วนะครับคนดู มาว่ามาว่า อันนี้มันมันมีให้เล่นแบบ พี วี พี กับ พี วี อี นะคนดูนะโคตรโหดโคตรเท่โคตรตึงอ่ะเอื้อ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  นี่เอาดิเอาดิ สวย มาว่ะมาว่ะคนดู ว้า โอ้โหโอ้โห เออเอออันนี้เราเล่นแบบ พี วี พี เจอคนนะคนดูนะอุ้ยทำไมมันแรงจังวะ damage แม่งแรงจัดๆเลยนะนี่ นี่สวย สวย สวย เปิดครับ แค่เปิดโลกก็เปลี่ยน แค่เปิดโลกก็เปลี่ยน เอาดิเอาดิมาดิ แค่เปิดโลกก็เปลี่ยนอุ้ย เออตายได้เลยนะนี่คนดูโอ้โห เอ้ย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 แครอทเราจะตุยแล้วนี่เออเจอตัว damage แดงซะด้วยนะเออตายตายตาย อืม สวยสวย สวยโอ้โห ตึงจัดเกือบตายแล้วนี่บอกเลย เจอของตึงเจอของตึง อืม สวย นี่เป็นไงล่ะ โหจัดจัดโหจัดจัดแครอทโนตึง เอาดิเอาดิ โอ้ โอ้ล่วงเลยคนดู เฮ้ย ไม่เป็นไรคนดู มาว่ามาว่า คือตรึงคือตรึงแต่แครอทเราโหดอยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะอันนี้ผมจะไม่มา preview อะไรมากนะครับ เพราะว่าร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยอาอาจจะเห็นเห็นกันแล้วในคลิปเก่าๆนะที่ที่ผมได้อ่า อ่า preview ไว้ให้ดูนะครับว่าตัวมันโหดขนาดไหนแครอทนะท่านผู้ชมนะก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถ้าทำ combo เป็นนะฮะแล้วตัวเล่นไม่ได้ไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่นะ combo คือถ้ามันเปลี่ยนร่างมันก็จะโหดหน่อยนะครับท่านผู้ชม มันเหมือนเอาเอนิวมาบวกกับคาเวนดิสเนี่ยคนดู skill อะ <coughs> มาว่า มาดิมาดิ นี่เขาบอกอุ้ย สวยโอ้ โอ้โหโอ้โหเออ เออ เฮ้ยเฮ้ยโหดโหดโหดเกินโหดเกิน สวยอุ้ยเนี่ยเวลาเขาบอกแล้วมันช้าน่ะ นี่ดิ สวย นี่ถีบออกไปก่อน มาดิมาดิ เฮ้ยไอ้ท่าเหยียบเหยียบหิมะตัวเนี้ยแม่ง เหลี่ยมหนาเตอะเลย <laughs> เออ แรงแรงแรง เฮ้ยล่วงมันเอ้ย เฮ้ย มาว่ามาว่าต่อกันเลยนะครับคุณดูนะแต่ผมจะพยายามตัดเฉพาะตอนที่เราเอาเผ่ามิงเล่นนะเอ่อเอาแครอทเผ่ามิงเล่นเท่านั้นนะฮะท่านผู้ชมนะไม่ได้เอาตัวอื่นลงนะครับอืม แหลมจะจัดแหลมจะจัดมา โคทรีโคทรี มาดิมาดิปั๊บนี่เขาบอกอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยโหดอยู่นะโหดอยู่นะโอ้ใจเย็นใจเย็นครับลุง <laughs> แม่งใส่กูไม่ยั่งเลย เออ มาดิมาดิ นี่เลยครับสวยครับบอก นี่ ไปดูดไฟช็อตโอ้ เอาเอาอะสวยสวยทีไปก่อนทีไปก่อน สวยไฟดูดไฟช็อต ระเบิดตัวนี่ เฮ้ย โหจะจัด อู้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  อู้เอ๊ะ <laughs> โหโอ้ยโหดเทพี่เออลุงใจเย็น ให้ผมได้เล่นเบิ้ง เออ เออเกือบตายคนดู สวย โอ้ยเอาอีกแล้ว มาอย่างนี้เราต้องเล่น นารูโตะโนตึง นี่เคงยิงสิ เหยียบ อะไรเหรอลุง สวยสวยไม่ใช่นารูโตะโนตึงนั่นนี่ตัวนี้เรา นี่อุ้ย เออ โอ้ลุงก็โหดโพด คิดถึงคิดถึงสมัยเราเล่นในตัวนี้เลยนะคนดูฟูจิโทระโนตึง อืม โดนกูบอกเลยโดน ระเบิดตัวสักหน่อยระเบิดตัวสักหน่อย เอาดิ อย่าให้พี่ต้องโชว์โหดนะน้องนะ อืม บ้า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  อะไรเหรอลุงหืม ระเบิดตัวแป๊บ เฮ้ย เออเจอมีฮอกโลกใหม่โอ้โหโคตรจัดจัด โอ้ย โอ้ หัวแท้พี่ ไม่ได้ขอฉันก็จะยอมให้ นี่ มีทุบคือกันเอาด้วย ตัดได้นะตัดได้นะคอมโบ เอาดิอุ้ยนี่ดินี่ดิกลับเครื่องเฮ้ย เมื่อกี้ skill มันควรโดนนะ เออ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  สวย จัดหนักหน่อย อืม เฮ้ยมีฮอกแม่งโหดจังวะ เออ อันนี้แม่งเน้นมีฮอกโคตรผิวโอ้กูตายแล้วนี่ โอ้ <laughs> ปล่อยเมาส์ครับคนดู เจอตัวตรึงเจอตัวตรึง อยู่ไรฮะคนดูนะ เย้เดบูเจ็บเดบูเจ็บ ไปลุยต่อครับ แม่เรายังได้เล่นกันนิดเดียวเองตัวนั้น มาดิมาดิ Very good นี่เลยครับ skill ก่อนเลยสวยเขาบอกว่าโนตึง นี่ช็อต นี่ช็อตไปเลยน้องๆ สวยเนี่ย skill สองไม่ติด combo นะ สวย อืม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  อุ้ย เอาวะเอาวะ สวย แปลงร่าง นี่ เออล่วงโอ้โหร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยเว้ย เผ่ามิงโนตรึงอืมแครอทโนตึงนะคนดู อุ้ยสาวเจอกับสาว สวยเขาบอกก่อนเลยเลย อืม อุ้ย อืมอุ้ย อุ้ย นี่เลยเขาเหวา เขาเหวาก่อน สวยสวย เอาว่ะเอาว่ะมาดิ วู้ฮู้ เปิด skill แล้วรี skill แล้วรีตายนามิบอกเลย นี่ อืม มาดิมาดิ อุ้ยดู skill ไม่โดน สวยเขาบอกเฮ้ยมันมีตัวแรกว่ะคือเจอ ulti ของซุด นี่เป็นไงล่ะเรียบร้อยฮะ เอ้ยเป็นไงเป็นไง แครอทโนตึง แครอทโนตึง แครอทโนตึงนี่ มาเดมาเด แปลงร่างฮะ แบม นี่เวลาแปลงร่างมันติดติด stun นะดีมากเลยนะคนดูนะ skill อย่างเงี้ย วิวืด ติดสถานะด้วย อือหือ นี่เรียบร้อยครับ <laughs> ก็ combo โหดอยู่นะมันเหมือนคาเวนดิสบวกกับอีนิวนะฮะ skill อ่ะ นี่ใช้ได้ใช้ได้ โหดจัดอยู่โหดจัด ไปต่อเลยครับตัวไหนต่อ เอาตัวนี้แหละตัวเดิมนี่แหละคนดู มันโหดตึงๆนะ เย่ very good เฮ้ยเจอไก่หงอนไก่โนตึงชิบหายละ อือหือมันเอาแต่ตัวเต็งมาด้วย พุ่งเข้าไปครับสวยอุ้ย โอ้ย skill มันเวอร์ skill บาเรียนูเนี่ยคนดู เออเออมันเป็นตัวหนึ่งที่ โอ พี อยู่นะคนดูนะ เฮ้ย นี่นี่ ไอ เอส โว้ อ่าอ่าเวอร์เวอร์อันนี้มั่วอันนี้มั่ว เฮ้ย เออไอ้หงอนไก่นี่โหดอยู่นะคนดูเวลามันลง พี พี อ่ะ มาดิมาดิ โอ้ยกูตายโอ้ยตายเอ้ มาว่ามาว่าเผ่ามิงโนตึงเผ่ามิงเหมือนกันเลยนี่อุ้ย สวยนี่แหละนี่แหละนี่แหละคือความน่ากลัวของการใช้ combo เป็น นี่ สวยครับสวยครับ นี่อุ้ย นี่ช็อต เออ อุตชินี สวย เฮ้ยเอาดิเอาดิ ผิวอยู่นะคนดู ว้าโดนแปลงร่างคืนมั้งเออเออเออโอ้ combo ตึงๆเออ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วสวย นี่เรียบร้อยครับ ใครไวใครได้นะน้อง <laughs> เออ อืม เว้ย อืมสวย เอาดิเอาดิ สวยสวย นี่เด็กเขาบอกตึงตึง โคตรตึง เอ้ยโอ้ คอมโบโคตรมันน่ะ อุ้ยอุ้ยโดนคืนแล้วเรียบร้อยนะคนดูน่าจะตรุยเย่ <laughs> เอ้ยโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม One Piece Fighting Path นะสำหรับใครที่แบบว่าหาเกมมาเล่นอยู่นะครับแนะนำเลยเกมนี้นะโคตรมันโคตรตึงนี่เลย นะครับคนดูนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปด้วยสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะคนดูนะเออ นะครับสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าเงินดูเอาวะเอาวะอู้ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย